คนเกิดเดือนกันยายนนะคะ เรามาดูกันว่าไพ่อยากบอกอยากจะเตือนอยากจะแนะนำอะไรนะคะ ว่าคุณจะสามารถผ่านพ้นวิกฤตในช่วงนี้ไปได้ยังไงนะคะ อาจจะเป็นวิกฤตทางด้านความรักความสัมพันธ์นะคะ เรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของโรคระบาดในตอนนี้ การดูคลิปนี้นะคะ ก็ขอให้ดูเป็นไกด์ไลน์เฉยๆนะคะ สำหรับคนที่เกิดเดือนกันยายนนะคะ โดยพื้นฐานเนี่ยไพ่ประจำตัวคุณ คุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะใจเย็น แล้วก็เป็นคนที่ตัดสินใจหรือว่าจะกระทำอะไรอย่างหนึ่งคุณเป็นคนที่ละเอียดรอบคอบ แล้วก็มีความเป็นใจเย็นนะคะ ไม่ใจร้อนหุนหันพลันแล่นในการตัดสินใจเรื่องต่างๆที่เข้ามาในชีวิต แล้วก็คุณค่อนข้างเป็นคนที่จะมีอารมณ์อ่อนไหวนะคะ กับหลายๆเรื่องที่เข้ามาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคำพูด หรือว่าสิ่งต่างๆที่เกิดรอบตัวคุณนะคะ คุณจะอ่อนไหวเป็นพิเศษเลย ดังนั้น คนที่เกิดเดือนกันยายนนะคะ คุณก็ค่อนข้างมีความใจเย็น แล้วก็มีลักษณะเฉพาะตัวที่ไปในทางบวกนะคะ สิ่งที่ มีผลกระทบต่อคุณในตอนนี้นะคะ หรือว่าทำให้คุณคิดมากในตอนนี้นะคะสำหรับคนที่มีคู่แล้ว คุณอาจจะรอคอยการ ติดต่อกลับมาของคนรัก หรือว่าคนที่ทะเลาะกันนะคะ อาจจะรอให้เขามาง้อมาขอคืนดีนะคะ แต่สำหรับคนที่ไม่มีคู่นะคะ คุณอาจจะรอคอยการ ติดต่อมาจากที่คุณไปสัมภาษณ์งานไปสมัครงานไว้ หรือว่าเพื่อนที่อยู่ห่างไกลนะคะ ที่ไม่เคยได้รับการติดต่อกันเป็นเวลานานแล้วเนี่ย เขาอาจจะติดต่อคุณกลับมาในช่วงนี้นะคะ ก็ การติดต่อกลับมาในครั้งนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่รอคอยการมาง้อมาขอคืนดีจากคนรัก หรือว่าการรอฟังข่าวเรื่องของงานในเรื่องของ เพื่อนทางไกลนะคะ ไม่ว่าจะทางไหนก็ตามล้วนแต่เป็นเรื่องดีเรื่องบวกนะคะ ที่จะเข้ามาติดต่อกับคุณเข้ามาให้คุณได้รับข่าวคราวนะคะ ก็ยินดีด้วย ดังนั้นนะคะ สิ่งที่ เพิ่งเกิดขึ้นกับคุณหรือว่า เพิ่ง ทำให้คุณได้ใช้ความคิดเป็นเวลานานหรือว่าคิดหนักหน่อยนะคะ ถ้าคนที่มีคู่มีคนรักแล้วนะคะ คุณก็จะค่อนข้างที่จะ เครียดในเรื่องของคู่รักอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งไม่เข้าใจกันนะคะ หรือสำหรับบางคนนะคะ ที่เป็นเสาหลักของครอบครัวเนี่ย คุณอาจจะรู้สึกโดดเดี่ยวนะคะ ที่จะต้องรับภาระความรับผิดชอบอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ ดังนั้นทำให้คุณรู้สึกโดดเดี่ยว แล้วก็มีความรู้สึกว่าคุณต้องต่อสู้อะไรด้วยตัวเองตามลำพังนะคะ แล้วก็คนรอบข้าง คนที่คุณหวังพึ่งพาเขาก็ไม่ได้ให้ความช่วยเหลืออะไรคุณมากเท่าไหร่ ดังนั้นคุณก็จะคิดมากคิดหนัก อย่างไรก็ตามนะคะ มันก็ผ่านพ้นไปแล้วเนาะ บางคนอาจจะต้องตัดสินใจในเรื่องของการกู้ยืมเงิน การหาเงินนะคะ แล้วก็การที่จะช่วยเหลือกับคนรักนะคะ ดังนั้นสิ่งที่คุณคิดคุณตัดสินใจไปแล้วนะคะ คุณอย่าเครียดอย่ากังวลเลยนะคะ เพราะว่าไม่ว่าจะยังไงก็ตามถึงย้อนเวลากลับไปนะคะ คุณก็ตัดสินใจเหมือนเดิมอยู่ดี ดังนั้น คุณก็อย่าเครียดอย่ากังวล แล้วก็มันเป็นสิ่งที่ผ่านมาแล้วนะคะ ดังนั้นก็ อย่าให้ความสำคัญอะไรมากนักนะคะ ให้มันเป็นประสบการณ์ แล้วก็ให้มันเป็นสิ่งที่คอยเตือนใจคุณดีกว่านะคะ สิ่งที่ใกล้จะเกิดขึ้นนะคะ คุณอาจจะต้อง ต่อสู้อย่างนี้ไปอีกระยะหนึ่งนะคะ ต่อสู้ตามลำพัง อาจจะต้องใช้ความคิดการตัดสินใจ ที่ยิ่งใหญ่หรือว่าเป็นการตัดสินใจที่ค่อนข้างที่จะมีความสำคัญกับชีวิตคุณนะคะ ก็ขอให้คุณ ตัดสินใจเรื่องต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์เรื่องการเงินเรื่องการงานนะคะ ขอให้คุณตัดสินใจโดยพื้นฐานที่มีสติอย่างรอบคอบ แล้วก็ ขอให้คุณเชื่อมั่นศรัทธาในสิ่งที่คุณทำนะคะ เพราะว่าไม่ว่าจะยังไงนะคะ สิ่งที่คุณตัดสินใจแล้วก็คุณคิดคุณ ลงมือทำไปแล้วนะล้วนแต่เป็นสิ่งที่ดีแล้วก็เกิดจากพื้นฐานเจตนาที่ดีอยู่แล้วนะคะ ขอให้คุณเชื่อมั่นในตนเองนะคะ ไม่ว่าใครจะมาพูดอะไรยังไงก็ขอให้คุณยังตั้งมั่นแล้วก็เดินทางมุ่งมั่นทำในสิ่งที่คุณต้องการนะคะ ช่วงนี้นะคะไพ่บอกไพ่เตือนแนะนำนะคะ ให้ระวังในเรื่องของอารมณ์แล้วก็คำพูดคำจานะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะใจร้อนนิดนึง หรือว่าอาจจะมีคำพูดบางคำที่ไปกระทบหูคนใกล้เคียงคนสนิทหรือว่าลูกน้องเพื่อนร่วมงานนะคะ เขาอาจจะไม่ค่อยพอใจในคำพูดของคุณ ดังนั้นช่วงนี้นะคะ ก็เรามาระวังในเรื่องของคำพูดอารมณ์นะคะ เพราะว่ามันจะทำให้คุณ มีปัญหาในภายภาคหน้านะคะ อาจจะเป็นปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์ อาจจะเป็นในเรื่องของการเงินนะคะ ที่ถ้าหากคุณตัดสินใจลงทุนอะไรปุบปับไปแล้วเนี่ย มันอาจจะทำให้คุณ ดึงเงินคืนมายากอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เข้าใจนะคะว่าที่ทำให้คุณหงุดหงิดเครียดเป็นกังวลแล้วก็ ใจร้อนในช่วงนี้นะคะ เป็นในเรื่องของภาระที่คุณจะต้องรับผิดชอบ มากกว่าเดิมนะคะ คุณจะต้อง รับผิดชอบไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานครอบครัวมากกว่าเดิมดังนั้น มันก็เลยทำให้ภาวะจิตใจอารมณ์ของคุณในตอนนี้ ก็เลยไม่ค่อยคงที่นะคะ ไม่ได้เป็นเหมือนที่คุณเคยเป็นที่ผ่านมา เพราะว่าโดยพื้นฐานแล้วคุณเป็นคนจิตใจดี เป็นคนใจเย็นนะคะ แต่ด้วยภาระหน้าที่การงานหรือว่าวิกฤตในช่วงนี้ อาจจะทำให้คุณเครียดคุณกังวล แล้วก็คุณอาจจะผงผางหรือว่าพูดจาไม่ค่อยดีกับคนรอบข้างไปบ้าง อันนี้ก็ หยุดได้ก็หยุดนะคะ ถ้ามีสติก็คอยยับยั้งตัวเองนะคะ ช่วงนี้นะคะ สิ่งที่คุณอาจจะต้องเจอต้องพบเจอเนี่ยมันเป็นเรื่องของการแข่งขันการที่จะต้องต่อสู้กับเรื่องอะไรบางอย่าง การที่คุณจะต้อง ประคับประคองช่วงนี้ให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ มันต้องอาศัยกำลังใจกำลังกายที่เข้มแข็งแข็งแรงแล้วก็บวกกับสติปัญญา ที่คุณมีอยู่แล้วเป็นพื้นฐานนะคะ มันจะทำให้คุณผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ดังนั้นช่วงนี้นะคะ คุณค่อนข้าง เป็นคนเป็นศูนย์กลางของครอบครัวของเพื่อนร่วมงานนะคะทำให้คนที่อยู่รอบๆข้างอะค่ะเขาจะมาขอความปรึกษา เพราะว่าเขามั่นใจว่าคุณจะสามารถช่วยเหลือเขาได้นะคะ เป็นกำลังใจให้เขาได้ คุณจะหยิบยื่นสิ่งดีๆให้เขาได้ ดังนั้นเขาก็เลยหันหน้ามาพึ่งพาคุณ คุณก็เลยค่อนข้างที่จะคิดหนักแล้วก็เครียดแค่นั้นนะคะ แต่เชื่อมั่นเถอะค่ะว่าสิ่งที่คุณทำแล้ว สิ่งที่คุณตัดสินใจ สิ่งที่คุณให้คำแนะนำไปเหล่านั้นต่างเป็นสิ่งที่ดี เป็นสิ่งที่ ดีต่อคนรอบๆข้างนะคะ เป็นกำลังใจให้กับคนที่เกิดเดือนกันยายน ว่าคุณเป็นคนที่ทำให้คนอื่นมีความสุขได้นะคะ สวัสดีค่ะ